พระเอกตัวท็อปช่อง 3 ชี้แจงเรื่องสัญญาอนาคตยังอยู่ต่อไหม เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มสุดฮอตแถวหน้าเมืองไทยอย่างบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ โดยเราจะเห็นผลงานของหนุ่มบอยอยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้ว มีผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้รับชม ซึ่งจากที่ทราบกันว่าหนุ่มบอยนั้นเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 3 ล่าสุดก็มีประเด็นทำหลายคนฮือฮาเรื่องสัญญากับต้นสังกัด ที่ล่าสุดหนุ่มบอยได้เปิดใจผ่านสื่อว่า ตอนนี้ยังไม่หมดสัญญา ยังมีสัญญาเหลืออยู่เป็นปี ถามว่าสัญญาหมดจะต่อสัญญาไหม ก็ต้องดูกันไป ต้องดูคอนเน็คชั่นกันอีกทีว่าจะยังไง โฟกัสตอนนี้ยังทำงานอยู่ที่ช่องเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม เรื่องนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต